เราอาจจะได้เห็นสมาร์ทโฟนพับได้ 3 ทบของ Samsung หรือที่เรียกว่า Tri-Fold Samsung เนี่ยเขาก็กำลังพิจารณาที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนแบบพับ 3 ทบในสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งจริงก็ต้องบอกว่ามันเป็นความพยายามที่เขาจะสร้างความตื่นเต้นในตลาดอีกครั้งนะหลังจากสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าจอพับได้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ คือรอบนี้ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมาเปิด 3 ทบ หลายคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเป้าหมายของ Samsung เนี่ยที่เขาอาจจะอยากรู้สึกว่าเขาต้องฟื้นฟูตลาดสมาร์ทโฟนที่มันเริ่มซบเซาลง แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนมือถือใหม่เร็วขึ้นโดยมองว่าหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นจุดขายสำคัญ แต่เอาจริงผมก็ยังมองว่า iPhone 17 เปิดตัวมาเนี่ยก็ยังขายดีอยู่นะครับ ก็เลยงงว่าโอเคแหละ แต่ถ้าสมมติว่า Samsung อาจจะต้องการกระตุ้น ตัวแบรนด์เกาหลีในอเมริกาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาต้องเข้าไปเปิดตัว Tri-Fold ในสหรัฐเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เราก็ได้ข่าวใช่ไหมครับว่า Apple เองเนี่ยหลังจากที่ปีนี้เขาเปิด iPhone Air ไป ที่เราเรียกว่าเป็นการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่ แต่ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทาง Apple เองเนี่ยก็มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวมือถือพับได้ในปีหน้าเพื่อเอามาสู้กับตลาดก็คือ Samsung นั่นแหละ ถ้าบอกว่าสู้กับหัวเว่ยก็คงไม่ได้เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยไม่ได้ขายในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองภาพรวมของตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นจอพับจริงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย หัวเว่ยก็มีมือถือแบบพับ 3 ทบวางจำหน่ายอยู่แล้วในจีนนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเขาไม่ได้มาทำตลาดในสหรัฐอเมริกาทำให้ Samsung เนี่ยถ้าสมมุติว่าเปิดสมาร์ทโฟนพับ 3 ทบเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าแรกที่เอาเข้าไปทำตลาดในสหรัฐอเมริกาได้นะครับผม ทีนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า ไอ้มือถือแบบ Tri-Fold เนี่ยขนาดหัวเว่ยที่เปิดมาเนี่ยยังราคาแบบโหตีเป็นเงินไทยก็หลักแสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเป็นทางค่าย Samsung พัฒนาบ้างเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีราคาที่สูงกว่า Galaxy Z Fold มากทีเดียวนะครับผม แต่ก็เป็นไปได้ว่าโอเคแหละ มันก็อาจจะดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้นะครับ เพราะโดยสถิติเองเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามือถือจอพับของ Samsung เนี่ยสามารถดึงดูดลูกค้าจากแบรนด์อื่นได้มากกว่าตัวมือถือเรือธงปกติถึง 2 เท่านะครับผม แต่ถึงแม้ว่าตลาดมันจะเล็กเนี่ย แต่ในภาพรวมของการเปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ๆ หรือการเปิดตัวนวัตกรรมที่คนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้ มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกกลับมาตื่นเต้นกับเทคโนโลยีมือถืออีกครั้งหนึ่งได้นะครับผม ซึ่งเราก็คงลองดูกันต่อไปว่าปีหน้าเนี่ย Samsung เนี่ยจะเปิดตัว Tri-Fold ได้ในสหรัฐอเมริกาจริงหรือเปล่า แล้วก็ในตลาดไทยเนี่ยที่ตัว Foldable เนี่ยก็ขายมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยมีโอกาสไหมที่ตัว Tri-Fold เนี่ยจะเข้ามาทำตลาดในไทยด้วยนะครับ